เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับแบบ Fish Go นะครับผม วันนี้อาจจะแต่งตัวแบบเหมือนน่ากลัวไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาลองเล่นแบบ Fish Go กันบ้างครับ <coughs> มาซื้อเบ็ด ขึ้นเบ็ดสำหรับมือใหม่นะครับ เราเป็นมือใหม่เราก็ต้องซื้อนะครับผม ฮะ เน็ตกูไม่ดีวะเนี่ย แป๊บนึงนะคน เดี๋ยวตัดไปตอนที่เน็ตผมดีก่อนนะครับ โอเคนะครับ มาละ เว้ย อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะทุกคน ขออภัยด้วย เดี๋ยวมาซื้อกัน เนี่ยเบ็ดร้อยหนึ่ง โอ้ย กูแหลก มันแหลกจังวะทุกคน แป๊บนึงนะ มาเรามาตกปลาตรงนี้ มาเรามาตกปลาตรงนี้ แล้วเบ็ดกูหายไปไหนเนี่ย อืม นี่ไง โอ้ตก เดี๋ยวผม เอ เอฟ เค ได้ด้วย โอเคได้แล้ว เฮ้ยมันก๊อป เกมตัวเกมมันก๊อปปะวะ ไม่ ไม่รู้อะ <laughs> ขาย อะไร ปลากูล่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ปลาเหรอทุกคน เมื่อกี้กูได้ปลา อ๋อ ขายแล้วนี่หว่า โอเค ช่วงนี้กูอาจจะมึนๆหน่อยครับ ฮะ นี่มันเพื่อนกูเนี่ย <laughs> เอาจริงดิ ดูดิ แหลกจนแบบ เสื้อผ้ากูเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวขอดูคนเบ็ดอันต่อไปได้ปะ ตัดไปตอนที่ผมเก็บตังค์ ครบ หนึ่งพันกันเลยดีกว่าครับ Let's go โอ้ยโอเคนะครับ ตอนนี้เราไปตังค์หนึ่งพันแล้วนะครับ มันจะให้เราไปซื้อเบ็ดอะไรไม่รู้ ไหนวะ โอ้ เบ็ดแปดร้อยห้าสิบ ซื้อมาเลย ติด ไม่เป็นไร มาตกกัน ดีๆหรือเปล่า ไม่มีคนใดด้วยนะคน โอ้ โหปลาตัวใหญ่มาก โอ้ นี่ไง จะมี ปลาที่เราตกได้นะครับทุกคน โอ้เกมดีอยู่นะนิดหน่อย <laughs> ยาวๆครับทุกคน คงไม่เบื่อกันเนาะ งั้นเราไป งั้น งั้นเราตัดภาพไปตอนที่ ผมได้ตังค์สองพัน เพื่อไปซื้อเบ็ดใหม่กันครับกดโอเค ตัดก่อนโอ้ย โอเคมีตังค์สองพันแล้วนะครับทุกคน ไปขายก่อน เอาปลาส่วนไปขายก่อนไว้หนึ่ง โอเคซื้อเบ็ดต่อเถอะ อุ้ยเบ็ดเบ็ดโอ้โห เบ็ดเกมนี้เยอะอยู่นะ สองพัน อุ้ยอันต่อไปหนึ่งหมื่นสอง โอ้ มี มีแพ็ค มีแพ็คเหยื่อด้วย อะไรเนี่ย แพ็คเหยื่อ การถือคือแบบการถือแพ็คคือแบบ โอ้มีรูปปลาตรงนั้นด้วยนะทุกคนเห็นปะ มันแล้วมาส่งกัน เอา หึ โอ้กูโดนเกลียน อุ้ยมีเกาะที่สองด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ราชาภารกิจ โอ้มันมีเรือด้วยปะ ไม่รู้อ่ะ ได้รับเงิน อู้ เอา ผมไม่ได้ตังค์ แต่แค่ ไม่รู้เดี๋ยวกูจะพูดอะไรไม่รู้ ลืมไปเถอะทุกคน อู้ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ปลานี่มันเต่า ระดับ ระดับแปลกนะครับ เต่า อืม ตกสิ ถ้าเก็บ เอ่อ ถ้าผม ถ้าผมเก็บตังค์ได้ตอนนี้นะครับ เรามีอยู่สามพันนะครับทุกคน ผมจะเก็บตังค์จนกว่าผม จะได้หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันเพื่อไปซื้อเบ็ดใหม่ครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะตัดจบนะครับ อันนี้อาจจะเป็น อี พี หนึ่งก็ได้นะทุกคน หรือไม่ต่อก็ไม่เป็นไรครับ น่าจะไม่เอา อี พี ดีกว่า เดี๋ยวถ้าอยากเล่นแบบนี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับทุกคน โอ้ได้แปลกอะเต่า อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ อ๋อธรรมดา ไม่ธรรมดา ธรรมดาหรือมันธรรมดาวะนะ ไม่รู้เลยนะ โอ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ หนอน กระทิง อะไรอ่ะ มันอ่านว่าอะไรวะ ชื่อมันแปลกนะ เดี๋ยวเราไปเอาลองเอาไปขายกันเลยดีกว่า โอ้ย หืม หืม โอเค ผมซื้อเบ็ดแปดหมื่นได้แล้ว ไปซื้อเลย สวย เดี๋ยวผมลองไป ไปหาลูกพี่ก่อนนะครับ ลูกพี่ราชา ราชาภารกิจนะครับ นี่ อะไรวะ ชาย ชายชราภารกิจ คืออะไรหรอ นำเงินสด อุ้ยพระเจ้า สองแสนห้าเลยเหรอ โอ้พระเจ้า นี่อยากไปเนี่ยต้องทำไงวะ ไป ทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดี อุ๊ ทำไมตากูเป็นเนี้ย น่ากลัวมากแม่ เลิศเลยแหละ อะไรดำๆมันยังไม่สนครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนกูบายจนเลย บ๊ายบาย อย่าลืม อย่าลืมฝาก ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อ อย่า <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เป็นวันที่ดีเหมือนเดิมนะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย